สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปที่2เนาะคลิปแรกนะครับผม
สวัสดีครั บ
ได้แนะนำเกี่ยวกับเรื่องน้ำมันเบรกนะครับสำหรับคลิปที่2นะครับผมช่างจักรนะครับแล้วก็
ผม
น้องเจน
ครับเจน
นะครับก็จะมาแนะนำในส่วนของ น้ำยาหม้อน้ำนะครับว่าเราจะมีวิธีการตรวจเช็คนะครับแล้วก็บำรุงรักษาแล้วก็คุณสมบัติของน้ำยาหม้อน้ำเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูกันครับ ครับสำหรับน้ำยาหม้อน้ำนะครับก็เราจะมาดูที่ตัวรถนะครับที่เห็นหม้อสีขาวใหญ่ๆด้านหน้านี้นะครับเป็นหม้อพักน้ำยาหม้อน้ำนะครับในหม้อพักน้ำยาหม้อน้ำก็จะมีน้ำยาหม้อน้ำใส่อยู่นะครับน้ำยาในหม้อพักเนี่ยก็จะมีระดับของมันนะครับก็คือระดับสูงสุดก็คือระดับแม็กแล้วก็ต่ำสุดระดับมีนนะครับ โดยมาตรฐานปกติทั่วไปนะครับน้ำยาหม้อน้ำก็จะถูกเติมไว้ที่ระดับแม็กนะครับสูงสุดนะครับไม่ต่ำกว่าระดับแม็กนะครับถ้าต่ำกว่าระดับแม็กลงไปเช่นเดียวกันครับอาจจะเกิดการรั่วในระบบน้องเจนท่อยางอาจจะรั่วนะครับหรือว่าท่อแป๊บอาจจะรั่ว
ใช่ครับ อาจจะมีปัญหานิดนึงละ
นะครับ หรือว่าหม้อน้ำอาจจะรั่วนะครับก็อาจจะทำให้น้ำในหม้อพักน้ำเนี่ยมันยุบมันหายไปเนาะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดปัญหาน้ำในหม้อพักน้ำมันยุบมันหายเนี่ยก็แนะนำให้ท่านผู้ชมเอารถเข้ามาเช็คที่ศูนย์บริการ
ใช่ครับ ครับเข้ามาตรวจเช็คดีกว่า
ใช่ครับเพื่อที่จะได้แก้ไขในจุดที่มันรั่วนะครับให้มันสมบูรณ์เครื่องยนต์ของเราก็จะได้ทำงานปกตินะครับ
ใช่ครับ
ในหม้อพักน้ำนะครับ ท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นว่าน้ำยาที่อยู่ในหม้อพักน้ำเนี่ยเป็นสีเขียวถ้าเป็นมาตรฐานของศูนย์อีซูซุเราจะเป็นสี
ครับสีเขียวเข้ม
เขียวเข้มนะครับ ทำไมถึงต้องใส่น้ำยาหม้อน้ำ
ใช่ทำไมถึงต้องใส่ดีกว่า <laughs> ไม่ใส่ได้ไหมครับ
ถ้าไม่ใส่ได้ไหม ถ้าไม่ใส่น้ำยาหม้อน้ำเป็นไงครับ ชิ้นส่วนที่ในเครื่องยนต์มันมีเหล็กเนาะ
ใช่ครับ
มันมีเหล็กมีอะไรต่างๆมันก็จะเป็นสนิมนะครับเพราะฉะนั้นน้ำยาหม้อน้ำที่เราเห็นสีเขียวที่ใส่ในหม้อน้ำเนี่ย มันก็จะเป็นน้ำยาที่ช่วยป้องกันสนิมนะครับถ้าเกิดไม่มีเนี่ยเครื่องยนต์ของเราก็จะพังไวเนาะท่อที่มันเป็นเหล็กมันก็จะรั่วเร็วนะครับอุปกรณ์ที่เป็นเหล็กก็จะโดนสนิมกัดแล้วก็สึกกร่อนนะครับทำให้เครื่องยนต์เสียหาย
ใช่ครับ ถูกต้องเลยครับ
ใช่นะครับอ่ะต่อไปนะครับเกี่ยวกับเรื่องเปลี่ยนถ่ายน้ำยาหม้อน้ำบ้างมันจะเปลี่ยนถ่ายตอนไหนอะไรยังไงเดี๋ยวให้น้องเจนแนะนำนะครับ
นะครับในส่วนของการเปลี่ยนถ่ายน้ำยาหม้อน้ำนะครับตัวนี้ถ้าเป็นรถตัวใหม่ๆนะครับต่อตั้งแต่ปี 1.9 ขึ้นมานะครับตัวนี้ก็จะเปลี่ยน ทุกๆ 160,000 กิโล
ถ้าเป็นปีเก่าๆครับ
ถ้าเป็นปี 15 ลงมานะครับก็เลยเครื่อง 2,500 หรือเครื่อง
ครับ
3,000 ก็จะเปลี่ยนทุกๆ 40,000 กิโลนั่นเอง
40,000 กิโลเนาะ
ใช่ครับแต่ถ้าเกิดว่ารถไม่ค่อยได้ใช้งาน
ครับ
นะถ้าเป็นตัว 1.9 ขึ้นมานะครับผมอันนี้ก็จะแนะนำเปลี่ยนทุกๆ 4 ปี
4 ปีโอ้อยู่ได้ยาวถึง4 ปีนะครับ
ครับยืด ครับ ยืดนานเลย
ครับ
นะครับแต่ถ้าเป็นตัวเก่าๆนิดนึงนะครับเป็น 2,500 ตัวเดิม
ครับ
ครับตัวนั้นก็จะเปลี่ยนทุกๆเขาเรียกว่า2 ปี
เพราะฉะนั้นก็เน้นย้ำท่านผู้ชมนะครับว่าน้ำยาหม้อน้ำของเรานะครับก็จะมี แบ่งรถเป็น2รุ่นเนาะ
ใช่ครับ
ต่ำกว่าปี 2015 ลงไปนะหรือใครที่ซื้อรถก่อนปี 2015 เนี่ยจะเปลี่ยนทุกๆ 40,000 กิโลหรือ 2 ปี
40,000 กิโล ใช่ครับถูกต้อง
นะครับแต่ถ้า
เป็นตัว 1.9 Blue Power
เป็นตัว 1.9 Blue Power หรือซื้อรถตั้งแต่ปี 2015 ขึ้นมานะครับ
16ใช่ครับ
2016 17 18 19 ถึงปัจจุบัน
ใช่ครับ
นะครับก็จะเปลี่ยนทุก
160,000 กิโล
160,000 กิโลนะครับหรือทุกๆ 4 ปีนะครับโอ้ยืดออกไปนี่เยอะเลยครึ่งหนึ่ง
ใช่ครับ 4 ปีเปลี่ยน 1 ที ครึ่งหนึ่งครับมันจะไปครึ่งหนึ่งเลย
นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับในเรื่องของน้ำยาหม้อน้ำนะครับผมกับน้องเจนก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสำหรับคลิปหน้านะครับเดี๋ยวเราจะไปดูในเรื่องของน้ำมัน power เนาะ
ครับผม
ว่าในน้ำมัน power เนี่ยเราจะมีการบำรุงรักษาหรือว่าดูแลยังไงนะครับยังไงคลิปนี้ผมกับน้องเจนก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ